ครับก็สวัสดีนะครับ เจอกันวันนี้ก็จะเป็นการทดลอง การเชื่อมอลูมิเนียมกับตู้ระบบไฟ ดี ซี นะครับ เนื่องจากมีทางบ้านถามมาว่ามาเชื่อมได้ไหมนะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้ลวดคาร์บอน แล้วก็ลวดอลูมิเนียมและลวดสแตนเลส ในการทดลองเชื่อม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ครับตู้ตัวเล็กตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตู้อาร์กอนที่เป็นระบบไฟ ดี ซี นะฮะซึ่งมีทางบ้านถามมาว่ามันใช้เชื่อมอลูมิเนียมได้ไหมนะครับส่วนตู้ตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นตู้ที่ใช้เชื่อมได้ทั้งไฟฟ้าและอาร์กอน แล้วก็จะมีระบบไฟ เอ ซี ดี ซี ซึ่งไฟตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเชื่อมอลูมิเนียมเราจะต้องใช้ไฟระบบ เอ ซี แต่ถ้าเป็น ดี ซี เชื่อมจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับ อันนี้เป็นชิ้นงานแผ่นอลูมิเนียมนะครับ อันดับแรกผมจะทดลองเชื่อมเป็นไฟ เอ ซี ก่อน เชื่อมให้ดูก่อนว่าถ้าเป็นไฟ เอ ซี ปกติเชื่อมออกมามันจะมันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเชื่อม ระบบไฟ ดี ซี ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ปุ่มตัวนี้จะเป็น ไฟฟ้ากับอาร์กอนนะฮะ ก็คือติ๊กกับ เอ็ม เอ็ม เอ ถ้าเราเชื่อมอาร์กอนแล้วก็กดไปที่ติ๊ก ส่วนตัวนี้ ไฟ เอ ซี นะ เอ ซี ดี ซี ตอนนี้เราเชื่อมอลูมิเนียมเราปรับระบบ เอ ซี ก่อน เชื่อมให้ดูก่อน อันนี้คือระบบไฟ เอ ซี นะครับ เสียงดังฟังชัด แล้วก็เชื่อมออกมาก็ปกติ ทีนี้ ไฟ ดี ซี นะครับ ลองมาเชื่อมดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับเสียงเสียงไฟก็ไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้นะ เสียงระบบไฟ เอ ซี มันจะมีเสียงดังนะอันนี้เสียงมันจะไม่ดัง แล้วมันไม่ละลายนะ มันจะเป็นขุยเป็นหลุมไปเลยเนี่ยฮะ เนี่ยถึงมันละลายมันก็ไม่ติดไม่ติดกันไม่ไม่ประสานกัน เนี่ยเป็นขุยไปเลย นี่คือระบบไฟ ดี ซี ทีนี้ลองย้ายตู้มาเชื่อมกับตู้ ดี ซี อย่างเดียว นะระบบไฟ ดี ซี นะครับถึงจะเป็นตู้ที่เชื่อมอลูมิเนียมได้แต่ใช้ระบบไฟ ดี ซี มันก็เชื่อมไม่ได้นะครับ ส่วนตู้ตัวนี้ตตัวเล็กนะเป็นระบบไฟ ดี ซี อย่างเดียวเลยไม่มี เอ ซี นะครับเชื่อมออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง เนี่ยนะ อันนี้อันนี้ผมลองใช้ไฟอ่อนๆดูก่อน นะมันก็ไม่ ไม่ละลายนะ ลองลวด คาร์บอนดู เดี๋ยวลองปรับไฟแรงๆ อันนี้ลวดคาร์บอนนะครับ เนี่ยมันจะแตกมันจะ ไม่ ประสานเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าเละเลยนะฮะ อ่าทีนี้ลอง ลวดอลูนะ ลวดอลูมิเนียม เนี่ยมันติดแบบ ถ้าใช้เชื่อมจริงๆมันก็เชื่อมไม่ได้หรอกนะครับมันเป็นหลุมเป็นบ่อไปอันนี้ลวดสแตนเลสลองดูบ้างฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นลวดอะไรมันก็ไม่ได้นะครับสรุป ถ้าเชื่อมอลูมิเนียมนะครับตู้ระบบไฟ ดี ซี เชื่อมไม่ได้นะครับ